น้ำมะนาวคั้นกันสดๆแก้วต่อแก้ว feel เกล็ดหิมะใส่น้ำแข็งกันใหม่ๆแบบถุงต่อถุงโดยคุณลุงคนเดิมเพิ่มเติมคือคิวเยอะมาก
มะ
ร้านนี้ก็คือร้านน้ำมะนาวท่าเรือพลีจะบอกว่าร้านเนี้ยถ้าไปแล้วไม่เห็นคนต่อแถวอยู่เนี่ยอย่าชะล่าใจนะจ๊ะเห็นไม่มีคนอยู่หน้าร้านแต่ว่าคิวมหาศาลวิธีการสั่งของร้านนี้ก็คือเราจะต้องไปสั่งกับคุณพี่คนนึงเขาจะยืนอยู่ข้างๆเนี่ยถือปากกากับกระดาษอยู่เราก็ไปบอกเขาเลยว่าเราจะกินอะไรบ้างกี่ถุงอะไรยังไงหลังจากที่คุณพี่เขารับรู้แล้วเราก็มีหน้าที่รอยืนรอหน้าร้านก็ได้หรือว่าจะนั่งรอบนรถก็แล้วแต่เราคือจะมาสั่งไว้ก่อนแล้วก็ไปนั่งกินข้าวที่ร้านหมูสเต๊ะอพอลโลด้านหน้าเวลากินเสร็จปุ๊บมันก็จะได้น้ำมะนาวพอดีคลาสสิกของร้านนี้ก็คือคุณลุงเขาจะใส่น้ำแข็งแบบโอ
จะ วิธี เรา ไง จะค่ะ แต่ พอเวลา ความ
s คูลแล้วก็เอามาผสมรวมกับน้ำมะนาวจากนั้นก็เทใส่หนังยางแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกมัดอันนี้เราสั่งแบบเอากลับมากินที่บ้านนะคะเขาก็จะเอาหนังสือพิมพ์ห่อมาในน้ำให้เพื่อเป็นการเก็บความเย็น
แล้ว อัน คะ
สั่งมา2ถุงเป็นน้ำมะนาวกับน้ำลำไย
เขามัด
หนังยางมันแน่นมากแกะยากแล้วน้ำลำไยอ่ะไม่ได้มาแต่น้ำนะคะ
สุด
มีเนื้อมาด้วยเวลาอยากจะดูดกินแต่น้ำเนี่ยแนะนำให้เอาหลอดปักบนๆปักลึกลงไปข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเนื้อติดมาด้วย
เวลา ถ้า มันจะทำให้น้ำดูดไม่ขึ้น
มีความหวานฉ่ำหอมลำไยที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นน้ำมะนาวเปรี้ยวหวานหอมสดชื่นใครที่ยังไม่เคยกินและอยากตามไปกินนะคะ
แต่ ใคร
พิกัดร้านจะอยู่ในซอยท่าเรือพีจังหวัดชลบุรีตามกดไลค์กด
ก็ติด
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วไปกินกันได้เลย